เรามากันถึงเรื่องของนี่ดีกว่า
ค่ะ
นะฮะน้องเจสซี่คุณเคยเจอใช่ไหมที่แบบแนวแนวเลยอ่ะลูกของพี่เทอรี่อ่ะ
เคยเห็นแต่ไม่เคยเจอ
ลูกชายพี่เทอรี่อ่ะเออตอนเนี้ย
คือถ้าเคยเจอจะเข้าไปขอถ่ายรูปหล่อเหลือเกิน
<laughs> คือแบบเด็กแนวแนวคนหนึ่งเลยแต่ว่าตอนนี้มันมีกระแสมาว่างานเขาเนี่ยหดเพราะว่าเขาเนี่ยมีแฟน
อ่า อ่าฮะ โอ้
จริงไม่จริงยังไงไปถามคุณแม่เขาเลยครับคุณจุ๋มอุทุมพรครับ นี่เลยนะครับหลังจากที่หนุ่มมาเซอร์เจสซี่วัฒนานะครับได้ชี้แจงในข่าวที่งานหดเพราะว่ามีความรักกับนักร้องสาวแจมชลธรไปบอกว่าจริงๆแล้วไม่เป็นความจริงนะครับพร้อมกับเผยว่าความคิดส่วนตัวเนี่ยเรื่องการมีแฟนของเด็กหรือว่าวัยรุ่นเนี่ยมันเป็นเรื่องปกตินะครับเพื่อไม่เป็นการฟังความข้างเดียวนะครับเราก็เลยมีโอกาสได้คุยกับคุณแม่คนสวยอย่างพี่จุ๋มอุทุมพรนะครับพี่จุ๋มก็ออกมาเปิดใจถึงข่าวนี้ว่าไม่ซีเรียสอะไรที่ลูกเจอข่าวแบบนี้แต่กลับมองในมุมกลับกันนะครับสนับสนุนให้ลูกมีความรักที่ถูกต้องครับ
แม่ว่าความรักเป็นสิ่งที่ดีนะ มันจะลงโลกนี้ให้มีความสุขการที่เขาเปิดเผย ผู้ชายเปิดเนี่ยถือว่าให้เกียรติผู้หญิงนะ แต่ว่าแม่บอกว่าต้องไม่โกหกแฟนคลับหรือประชาชนต้องพูดความจริง
แม่มีโอกาสได้เจอน้องแจมบ้างเลย
เจอค่ะเจอแล้วก็เห็นว่าเรียนจบแล้ว แล้วก็ยังโตเตอยู่ก็เลยลากไปทำงานที่ออฟฟิศด้วย จะได้อยู่ใกล้ๆอยู่ในสายตา search ไปด้วย ว่าธรรมชาติส่วนตัวของน้องเป็นยังไง แต่ส่วนมากอะเวลามีอะไรที่จะต้องปรึกษากันก็จะดุลูกชายมากกว่า ก็จะบอกว่า เอ้ย เราเป็นผู้ชายนะ เราต้องเป็นสุภาพบุรุษ ถ้าเกิดมีเรื่องเถียงอะไรกับแจแม่เข้าข้างผู้หญิงนะ
เนี่ยเจสซี่มีน้อยใจบ้างไหมคุณแม่
ก็ มีน้อยใจแกล้งๆอะค่ะ แกล้งบ่นว่าโอ้เดี๋ยวนี้รักแจมมากกว่าเหรออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็แอบสะใจกันเล็กน้อย
พอลากมาทำงานด้วยแล้วเห็นน้องแล้วเป็นยังไงบ้าง
น้องก็ตั้งใจทำงานนะคะ แล้วก็สอนอะไรก็จดจำแต่ว่างานน้องจะยากนิดนึงตรงที่ว่าพยายามให้ทำเรื่องงานต่างประเทศ เพราะว่าแจมเรียนอินเตอร์
ความรักของลูกกับน้องแจมนี่อยู่ในสายตาคุณแม่ตลอด
อยู่ในสายตาค่ะ อยู่ในสายตาคุณยายด้วย อยู่ในสายตาครอบครัวทุกคน
อืมน่ารักนะ
ใช่ถูกต้องนะคะถ้าเกิดสมมติว่าไปห้าม
เออ ใช่
ไปแบบบังคับแล้วถ้าเกิดสมมติว่าวันหนึ่งแบบเขาทำอะไรที่แบบว่าไม่ถูกต้องขึ้นมามันจะแก้ไม่ทัน
อืม ไม่แล้วผมว่าการเลี้ยงลูกของเขาเท่าที่ฟังเนี่ยดูว่าโอเพนนะกับลูกถ้าจะมีแฟนก็ไม่เป็นไรก็อยู่ในสายตา
อืม ใช่น่ารักกว่า
รวมถึงน้องเจสซี่เนี่ยผมว่าเขาแบบเขาชัดเจนอะถ้ามีแฟนก็คือมีแฟนไงคือเขาคงเขาเขาคงไม่คิดว่าแล้วทำไมต้องปิดนะ
ไม่แล้วสมัยนี้คือแบบ ไม่ใช่แค่ว่าเออคุณมีแฟนแล้วงานคุณจะแบบไม่มีมันไม่ใช่แล้วไง
จริงหรือเปล่ามันก็ยังมีอยู่นะ
อืม มันก็มีบ้างแต่ในฐานะน้องเจสซี่คือไม่ได้แบบ
อ๋อ
นึกออกป่ะ
เออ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 
ไม่ใช่แบบว่าโอ้โหมาอย่างเปรี้ยงคือเขามาด้วยความสามารถ
ใช่แล้วก็ความเซ่อของเขา
อืม ถูกต้องนะคะ
ครับผม